คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ก็เวลาบูชาท้าวเวสจุดธูปเก้าดอก ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็ว่าดังนี้ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธังอะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ